สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Link To Go นะฮะ มีคนสอบถามมานะครับว่าไอ้เจ้านี่ตู้กันชื้นจำเป็นต้องมีหรือไม่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์จากผมซึ่งไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้ผิดนะครับ ก็เป็นเรื่องของความสบายใจละกันนะฮะ อันนี้จากผมต้องบอกเลยว่า ไม่จำเป็นไม่จำเป็นสำหรับใครบ้าง เช่น คุณอยู่กรุงเทพอากาศที่แห้งอย่างเงี้ย ก็ไม่จำเป็นนะครับ หรืออ่าถ้าจะจำเป็นก็เช่นบ้านอยู่ปุ๊บเฮ้ยมันมีความชื้นอ่ะ เอ้ยไม่แน่ใจบ้านเราชื้นไม่ชื้นสบายใจซื้อก็ได้นะครับ หรือใครที่มีกล้องแพงๆนะฮะตัวละ แปดหมื่น เก้าหมื่น ตัวละแสน มีเลนส์ตัวละ ห้าหกหมื่น ตัวละแสน มันจำเป็นต้องมีฮะ อันนี้เพื่อความสบายใจ หรือว่าถ้าดูแลแบบดีๆอ่ะวางข้างนอกมันก็ไม่ได้ขึ้นนะอ่าถ้าคุณไปดูสายยูทูบเบอร์บางทีเขารีวิวเนี่ยเห็นไหมเลนส์เขาวางบนชั้นอย่างเงี้ยมัน ก็ไม่มีใครขึ้นรานะอืมอย่างที่บอกอยู่ที่ภูมิศาสตร์อ่าถ้าเกิดคุณอยู่ทางภาคใต้เขตร้อนชื้นอ่ะอันนี้ผมว่าน่าจะต้องมี หรือทางภาคเหนือที่ผมเคยไปมาเช่นแม่กำปองเงี้ยเออนั้นมันชื้นมากผมว่าก็ต้องมีนะฮะ ก็สรุปแล้วสำหรับผมเองแล้วกันก็ไม่จำเป็นถ้าจำเป็นก็ต่อเมื่ออยู่ที่ภูมิศาสตร์บ้านคุณอยู่แค่นั้นนะครับอืมส่วนนี้เรามาดูนะครับตู้ เขาบอกว่ายี่ห้อเนี้ยทำไมผมถึงมี ผมไม่ได้ตั้งใจซื้อแต่ตอนนั้นผมไปซื้อกล้องถ้าจำไม่ผิดเป็นตัว Canon อาร์ พี มั้งนะถ้าจำไม่ผิด อาร์ พี แล้วเขาแถมมาพอจะขายต่อไม่มีใครเอา ก็เลยเออเอามาใช้นั่นแหละเดี๋ยวคนบอกเฮ้ยถ้าผมว่าไม่จำเป็นทำไมผมถึงต้องใช้ มันมันมันให้มาแล้วอะเอาเป็นว่าขายไม่ออกอะเออก็ใช้ไปเถอะอืม เอานี้มีหลายยี่ห้อมากเลยแต่ในความรู้สึกผมเองแล้วกันนะผมว่า เวลาหลายยี่ห้อมาจากโรงงานเดียวกันแล้วก็แปะยี่ห้อเอาอะเนี่ยนี่ยี่ห้อแอนบอนชัตเตอร์บีอะไรก็มีเยอะแยะเลยนะครับอ่าก็ถ้าสนใจพิกัดอยู่ใต้คลิปนี้ส่วนเพจก็อยู่ข้างบนนี้นะมาดูข้างในนิดนึงแล้วกันนี่ อันนี้เป็นตู้เล็กสุดเลยอืม มันก็มีชั้นเนี่ยนะครับผมอ่ะน่าจะแพงสุดก็น่าจะเป็นตัวเนี้ย ยี่สิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับอืม แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยไว้ข้างนอกก็ได้เนี่ย ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด ถูกๆนะครับแต่ก็เออมันมาเป็นพวกละมีที่เหลือผมก็วางไป แล้วก็ส่วนข้างในนี้นะฮะมันจะมีตัวปรับนะครับเผื่อใครบางคนใช้แรกงงเพราะว่าผมก็งงมาแล้วก็เลยต้องบอก ตั้งไว้นะมันจะมี A B C D เนาะแล้วก็ E มั้งผมตั้งอยู่ที่ระหว่าง C กับ D นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ตรงนี้อันนี้จะจางๆละแบตมันอ่อนนะครับเป็นฐานนาฬิกาสองอันใส่ไปเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยน อันเนี้ยตอนที่ใช้แรกๆตอนที่คุณเสียบปลั๊กปุ๊บให้มันอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ อ่ะเปอร์เซ็นต์นะอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แล้วค่อยเอากล้องเลนส์แล้วเนี่ยใส่เข้าไป อ่า นี่วิธีใช้แรกๆง่ายๆเลยนะครับ ถ้าใครเป็นแบบใหม่ๆที่เป็นโอ้ดิจิตอลตรงนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งละ อันนั้นผมก็ไม่เคยใช้ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ย้ำอีกทีแล้วกันนะพิกิตอีกตุ้ยย้ำอีกทีพิกัดอยู่ใต้คลิปนี้นะฮะ เผื่อใครสนใจนะครับ เพจก็อยู่ด้านบนนี้นะครับ แล้วถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องกล้องนะ สอบถามมา เดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปมาตอบแล้วกันว่า เฮ้ย อันไหนอะไรเป็นยังไง สรุปแล้ว มีก็ได้ ไม่มีก็ดี นะครับ โอเค ไปละ ไป